ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้ สองเฮีย Channel นะครับเนาะมื้อนี้ได้มาออกนอกสถานที่ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่ง ในบ้านของอั่น ผอครับผอพอพอหยังบ่รู้สิเดี๋ยวไปตามหาคนเอาเด้อนะครับ ว่าบ้านเพิ่นในฮั้วบ้านเพิ่นสิมี สิมี ปลูกหยังแหน่ครับ ในรั้วบ้านปลูกอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดนะครับเดี๋ยวเฮาสิพาเข้าไปครับว่าบ้านเพิ่นสิปลูกหยังแหน่ครับ นี่ครับบ้านเพิ่นปรับปรุงใหม่ renovate นะครับ renovate ครับเบิ่งด้วยในบ้านเพิ่นมีต้นหยังแหน่ อันนี้มะขาม สงสัยบ่ได้ปลูกหรอกนี่ขึ้นเองแต่โดนแล้ว นะครับ บ้านบ้านนี้ บ้านนี้บ่ธรรมดา คนรวยได้นี่มีรถตั้งหลายคัน เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะนับเบิ่งดูหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกโอ้ว่านะ หกคันครับพี่น้อง หาว่าที่นี่สิให้เบิ่งอันนี้ครับ เอาพี่น้องว่าอีหยังเอา กำลัง เพาะครับ นี่ครับ ต้นที่มันติดเรียบร้อย อะโวคาโดครับ อะโวคาโด เพิ่นต่อเขาเอิ้นว่าหยังเขา ต่อกิ่งบ่ เขาเสียบยอดบ่เขาเอิ้นเสียบยอดบ่ ครับ อันนี้เป็นเรียบร้อย เพิ่นเอากิ่งเพิ่นเพาะ เพาะกล้าแล้วก็เอากิ่งพันธุ์มาเสียบครับ นี่ครับ ครับมีต้องหลาย ต้องหลายต้น น่าสิติดเบิดแล้วครับ ต้นใหญ่มันอยู่ทางใต้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อันนี้ใหญ่ขึ้นมาแน่แล้วครับ ใหญ่ขึ้นมาแล้ว อะโวคาโด อีกจักปีพวกเขาจะได้กินหมาก นะครับอันนี้ตอกิ่ง แก้วมังกรครับ อันนี้ของข้างบ้านนะครับ มันไม่ของเพิ่น <laughs> นะครับอะโวคาโดอีกต้นหนึ่ง นี่ครับ สงสัยจังน้อยนี่บ้านนี่สิขายอะโวคาโดครับหลายขนาดเลย อะโวคาโดต้นใหญ่ จักปีก่ะ
สามปีเป็นแบบ
สามปีแต่เป็นแบบ
เพาะเมล็ด
เพาะเมล็ดจักปีก็สิได้กินหมาก
เขาเอิ้นเขาเอิ้นเม็ดหรือเมล็ดก็อันกันเป็นไม้ผล
ก็สิบ่เมล็ดหั่นบ่
ส่ำต้นยาง
บ่ เจ็ดปี
ให้ผลแม่นประมาณเดียวกัน
เจ็ดปี อันนี้คือเพาะเมล็ดพันธุ์พันธุ์อะไรก่อน
พันธุ์พื้นเมืองมาจากภูเรือ
พื้นเมือง พื้นเมืองนี่มันมันสิเป็นจังไดหน่วยมัน
หน่วยกลมๆใหญ่ๆจักหน่อย
อืมรสชาติมันจะ
มัน อ่า ความ ความ จั่งใดอะ เขาเอิ้นว่าจืดกว่านะ
มันบ่มันจืดกว่านะ
มันจะจืดกว่า
สมตามราคามันนะ
ตามราคาแต่คันบ่มีก็พอได้แก้
อืม เออก็เพราะว่าได้กินอะโวคาโดอยู่
พันธุ์พื้นเมืองนี่เอาไปเฮ็ดไอ้นมอะโวคาโด
อ๋อส่วนมากเอาไปทำนมอืมครับ
นมปัง
เจ็ดปีก็จะได้กินเก็บมา มะม่วงยัดโบก ม่วงต้น ใช่ละหน่วยมันเน้นว่า มาสะ โอ้ บ่เห็นร่องยัดโบกนะ พาพาไปสวนด้วย มันมันยังกับมอนเบอรี่เห็นป่ะ หวานอยู่ป่ะ ที่มึงดู
ต้องต้องลูกดำๆเลยนะ
นะโอ้ตาย
ถ้ามีแดงปนนี่จะ หวานตา
นี่ครับ เห็นไหม ต้องแดงๆต้องแดงๆมันบ่ค่อยสิ
ต้องดำๆ
เออดำๆค่อยสินี่ แคนตัสโอ้ แคท
แค่พัด
วันนี้กำลังบานกำลังออกดอก ปลูกโดนไปนี่
จะกลับมานะกลับมานำจะมึงเลย
อากาศมันบ่ อืม
ขึ้นดอก
ไปเข้าไปเบิ่งสวน เดี๋ยวพาไปเบิ่งสวนหลังบ้านเพิ่น อันนี้ยังนี่
บวบพวง
บวบพวง
มันจะออกมาเป็นพวงเดียวกัน
อันทั้งใต้นะ
พวกข้างใต้กำลัง
อันนี้ถั่ว
พวง
ถั่วฝักเกือบยาว
พวงพวกเนี้ย นี่ปลูกทั่วไว้เป็นแนวเลย
อันนี้ที่ฮอดใส่ฮอดนี่ปะ
ถนน
อ๋อตอนนั้น
นี่เสาเสาเสาไฟอันน้อยนะเสาไฟอันน้อยนะ
ฮอดพุ่นเล่นปะ อ๋อยาวลงมานี่
เออเฉียงๆลงมาเนี่ย
อ๋อ ครับ ได้พอเพิ่นสิพาไปเบิ่งหลังบ้านครับ อันนี้ยังนี่
เชอรี่ เชอรี่
ฮะ
เชอรี่
เชอรี่
เนี่ยเป็นไม้ครับ
ใช่มา
เนี่ย
อันนี้โอ้ยังไม่สุก
ต้องทามันแดงๆ
ต้องแดงเชอรี่อัน
กินจิ้มเกลือนะ
บ่แม่นเชอรี่อันที่อันแดงๆคนละอันบ่ฝรั่ง
บ่อันนั้นมันเชอรี่นอก
เออหัวตาเห็นอันนี้เชอรี่ไทยครับ
อันนี้เชอรี่ไทย ติดดอก ทุกก้าน
เออ
วิธีชำก็คือตัดก้านไปไปเสียบชำเลย
เออ ได้เล่นบ่
นะ
เออ
ว่าสิว่าสิเอาไปชำไปติดดอกหมด
เออ ก็เคยเห็น เคยกินอยู่ผู้ใดนอกมาให้กินเหมือนกันมันมันออกเปรี้ยวๆแม่นบ่
เปรี้ยวๆหน่อย อ่า
อ่า นี่นะครับบ้าน
หลักแดด
อืมตรงนี้ อ๋อนี่ภาษาของเพิ่น
กาเป็นสิกาจะของน้ำบ่มีแล้ว
อ่า
น้ำแตกบ่วะ
ท่อน้ำแตกแค่นี้
โอ้บ่แม่นน้ำแตก
บ่แม่นฝนตกบ่ <laughs> ฝนตกเปิ้น
บ่ เปิดใส่ทุเรียนไว้แต่มื้อเช้า
<laughs>
<laughs> ว่าอยู่น้ำคือไหลค่อยเลยมื้อนี้
อันนี้ต้นหยังนี่
โกโก้
โกโก้ยังเก็บไม่ได้
ที่จริงปลูกสองข้างนี่ยาวไปเหลือเท่านี้แหละ
อืม อืม
เหลือเป็นบางต้น นี่ฮะอะโวคาโด
อะโวคาโดอันนี้พันธุ์หยัง
โอ้อย่าถามพันธุ์ จำบ่ได้คือกัน
ปลูกหลายโพดไว้ <laughs> ปลูกหลายโพดจำบ่ได้
ปลูกแล้วบ่ได้มาร์กไว้ แฮดบูดบัก
แฮดปุดบัด อันนี้ต้องค่อยทะรุ่นเอาว่ามันพันธุ์ใด
เออเห็นหมากจังซี่จำได้แต่ว่าหลังๆเริ่มเริ่มเริ่มสังเกตจากใบเริ่มเริ่มเบิ่งออกอยู่
ค่อยมาออกมากัน เออ
จำได้แต่แฮด
สังเกตจากใบ อันได้แฮด
แฮดจะอยู่ทั้ง
อืม
พวกนี้เป็นพวก
อันนี้ต่อกิ่งเหรอไป
ใช่พวกพวกนี้คือคือซื้อต้นในที่เขา
อ๋อ
เอิ่นเสียบยอดมา
อืม
จากไร่กำนันจุน
โอ้มาไก่นะครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ใช่
อันนี้มาไก่
ต้นใหญ่ๆงามๆนี่จะมาจากไร่กำนันจุน
อันนี้มาไก่ครับ ไล่กำนันจุน
เพชรบูรณ์
บ่ได้ให้พี่ได้ไปซื้อมา <laughs> ซื้อมาที่ อันนี้แบบต้นที่เขาติดตาเรียบร้อย
เสียบยอด
เขาเสียบยอดเรียบร้อย
เอนี่จะเป็นไอ้ ชมพูพันทิพย์ เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายของมันหรอก
ยังก่อต้นยังก่อ
ชมพูพันทิพย์
ชมพูพันทิพย์
คล้ายๆนางพญาเสือโคร่งเป็นดอกสีชมพู
อ๋ออ๋อเออจำ จำได้แล้วชมพูพันทิพย์เดี๋ยว มันจะดอกสีชมพูแมันปะ
อ่าซากุระเมืองไทย
อ่า เออสักลังไทย อีกจักปีนี่ก็จะเห็นดอกนี่
สีชมพู
โอ้หลายต้นนะนะ นะครับพี่น้อง
นั่นฟักยาวไว้เฮ็ดแนวกินบ่ทันอันใดกินบ่ทันเราบ่เอาไว้เฮ็ดแนว
โอ้ยาวขอบ คุณครับฟัก <laughs> ยาวนี่ไม่ได้ว่าไม้มันยาวเลย
เอ้ยนั่นเด้
<laughs> อ๋อ
ไม้ก็ยาวหมากก็ยาว
ถ้าไม้ก็ยาวมาก็ยาว
สวนบ่ค่อยได้ลงมา
อันนี้ต้นไม้ครับต้นไม้ <laughs> ต้นไม้ไง
โนที
นี่ อันนี้บ่อที่ให้น้ำน้ำ
แม่นนี่ก็ติดต่อน้ำประปาขึ้นไปได้
ต่อน้ำประปา ขึ้นไปเทิงๆ แท่ง
ใช่ครับ
อันนี้
เชิญ
ยามเขาสิใส่เขาก็ปล่อยลงมาเลย แรงดันดีปะ
ก็ ฉีด บีบฉีดเนี่ยได้ประมาณสามเมตร
อืม อ๋อ
มันไอ้ตัวนี้ก็สูงสามเมตรมันมันเลยแรงกันดี
เออ เออ
พี่
สามเมตร
อะโวคาโดจะอยู่แถวทั้งพี่
อืม แนวอะโวคาโด
วิธีการนั้น ประหลาดก็คือ จะให้หญ้าคลุมไว้บ่ให้แมงมันเห็น
อืม แม่นบ่
ถ้าแมงมันเห็นมันจะใบแหว่งหมดเลย
อันนี้เป็นเทคนิคเด้อครับ
<laughs>
<laughs> อันนี้เป็นเทคนิคเบิ่งครับ
บ่ได้ตั้งใจมันนั่นโพดเด้
สังเกตเด้อครับ เห็นใบงามๆมันบ่แหว่งนี่เพราะว่าเพิ่นเอาหญ้าปิดไว้ <laughs> บ่ให้แมงเห็น <laughs> เออ
เดี๋ยว ไปเบิ่ง
มีเทคนิคพิเศษ
ไปเบิ่งอันต้นที่เอาหญ้าออก
เออ แมงมันก็สิหาบ่เห็น <laughs> เออ <laughs> อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษของไผของมันเด้อ
ต้นนี้แตกยอดอย่างดีเลยนี่แมงบ่เห็น
เออ อันนี้แมงบ่เห็นคนก็สิบ่เห็นพร้อม <laughs> โอ้มีแต่อะโวคาโด
อีกสองคู่ใหญ่นี่จะเป็นพันธุ์แฮด
พันธุ์แฮด
สังเกตเบิ่งว่าต้นใหญ่ต้นน้อยราคาเดียวกันร้อยห้าสิบคือกัน
เออ อันนี้ก็ร้อยห้าสิบ
นี่ก็ร้อยห้าสิบ
อันนี้ก็ร้อยห้าสิบบ่นี่
แม่น
อ่า
ทุกต้นราคาเดียว นี่
มันมันมันมาซ้ำกันบ่
บ่มันก็มาใหญ่ๆเนี่ยนี่เด้
บ่
แฮส
แฮดแฮด
นี่ของแท้
แฮด มันมันมันแซ่บกว่าพันธุ์อื่น
อ่า
หรือจั่งใด
จะลูกน้อยแล้วก็แซ่บ
เออ
เนื้อมันจะละมุนกว่า
เออเนื้อจะละมุน
นี่ก็แฮส
อืม
พวกนี้ตัดตัดยอดไปเสียบพวกเทิงเบิด
อ๋อมันก็เลยเหลือส่ำนี้ <laughs>
แม่น ก็เลยเหลือส่ำนี้
เออ
จำบ่ได้ว่าสิบกว่าต้นเนี่ยแหละ
เออ
ทั้งตายไปก็มี
ที่ไปฮอดพู้นบ่ยาวฮอดพู้นบ่
ฮอดป่ายูคาครับ
ป๊าดยาวเด้อเนาะ
แต่ก็นี่แหละเอ่อ
สองนี่
ขนาบด้วยนาเนี่ย
อืมอืม
คือจะเกี่ยวอยู่ตรงกลางปลูกข้าวน้ำหอมไว้ข้างถึงสิบปีเนี่ยจะขายได้
อยู่คา
อ่า พวกพะยูงเนี่ยประมาณยี่สิบปีขาย
อ่า
แล้วต้นหนึ่งมันจะตกไปต้นละ อั่น อย่างต้นแดงนี่เพิ่นขายต้นละสี่พันนี่เขาเจ้ามาเบิ่งเขาเจ้าว่าคือขายถูกแท้ว่าซั้น
ต้นแดงไม้แดง
ไม้แดง พวกนี้น่าจะต้นละสองสามหมื่นอยู่
เดี๋ยวพาไปเบิ่งพะยุงครับ นี่บ่พะยุง
เนี่ยอีกสองฝากปลูกคือกัน จะให้มันเป็นในตอนกลาง
อืม อืม
ตอนบนจะเป็นไม้ผล
อืมอันนี้เป็นพะยุงจักปีแล้วนี่
ปีเดียว
โอ้ ปีเดียวใหญ่ปานนี้นะกล้ามาแต่ไส
อยู่ไอ้ศูนย์เพาะพันธุ์อยู่พรเจริญน่ะ
อ๋อที่ที่เขาให้นั่นใช่ไหม
อ่า ไปรับมา
อันนี้ก็พะยุง
อือ
โอ้พะยุงหลายต้นนั่นนี่
ตรง กลางนี่
ว้ายใหญ่ขึ้นมานี่รักบ่ธรรมดาเด้นี่
บ่ธรรมดาเดะนี่เขามาลักตัดเอา
<laughs>
<laughs>
ต้องต้องหาอันหยังอะหาผ้าสีมามามัดไว้เอาอยู่อยู่อยู่สาอยู่เรือนคือกัน
อา
เดี๋ยวจะไปหาผ้าสีมารักไว้อันมัดไว้อยู่
ให้เขาย้านเดะเขาจั่งบ่กล้าตัด
เออ
โอ้ อยู่วัดมันยังตัด
<laughs> นั่นเนี่ย เตือนว่าอยู่วัดยังตัดสานี่ได้เลี้ยงหยังบ่นี่สา
<laughs> สา สาจะเลี้ยงเฉพาะพันธุ์แรก
อ๋อ อันนี้มันแห้ง
เอาบ่ทัน
อ๋อ
หมายถึงว่าไอ้เวลาน้ำมาน่ะ
เออ
มันจะไปหมด
ปกติน้ำมาแต่ปลายพุ่นนะ
พู้นล่ะ
แม่นบ่ไหลมาเข้ามานี่
ขึ้นมา เข้ามา พวกนาพวกหยังก็ท่วม
เออเราท่วมอยู่บ่
ท่วม ท่วมแต่ก็ท่วมปริ่มปริ่ม
อ๋อ เออ
นี่ขนาดตรงนี้สูงอะยังท่วมเลย
เออ
ตัดหญ้าบ่แล้วเครื่องตัดหญ้าพัง
นึกนึกว่ามีคุ้มมีหยังไว้หลอกแมลงหรือเปล่า <laughs>
ลืมบอกเพิ่นไถให้
เออ น้ำก็สิแห้งแล้วนะ
แห้งแล้วมันจะลึกอยู่ตรงพุ่น
มองนี่บ่ที่บอกว่าปล่อยปลาบึกน่ะ
แม่น มันจะขอนอยู่ทางพุ่น
อ๋อ
บ่ได้เอาอาหารมาล่อมัน
หลายปานใดปล่อยลงไป
สิบแปดตัวแต่ว่าลักกินละตัวหนึ่ง
อืม ใหญ่ไปตัวหนึ่ง
ก็กินสองคนนั่นลาบกับต้มได้
อือแสดงว่ามาลักได้เนาะ
<laughs>
<laughs>
เบ็ดหย่อนไปกินดีอย่างซุมนี้โง่
เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะมีต้นบักพริกนำข้าง
เอาบ่ อ๋อเกือบโอ้เกือบเหยียบบักพริก
แต่ว่าบ่ค่อยได้มารดน้ำมันเลยบ่บ่นี่ปานใด
อืม มะพร้าวน้ำหอม
เอาน้ำหอมจากสามพรานจาก
โอ้มาแต่ไกลมะพร้าวน้ำหอม
สมุทรสาครสองหม้อง
สามพัน
อันนี้ก็ปลูกปีกาย ใหญ่ช้า
อืม
อันนั้นปลูกหว่างครึ่งปี
อ๋อ
ทางนั้น หน่วยละห้าสิบพู้นเนาะ
ต้นมันน่ะ
ต้น ก็เลยได้ส่ำนี้ก่อน
เออ มันติดแล้วนี่
กินแล้ว
ติดแล้วราคามันใหญ่ซื่อๆเออนี่เจ้าหน้าฝนมานี่
มันเริ่มเริ่มแตกเนี่ยฝนนี่หลังฝนเนี่ยน่าจะงาม
นะครับปลาบึก
เดี๋ยว
ปลาบึกมันยังใหญ่บ่ทันใหญ่บ่ได้เพราะว่าน้ำ
มันจะอยู่ทางพู้น
เพราะว่าน้ำมันบ่เหมาะยังบ่หลาย มันสิออกบ่นี่น้ำมานี่ ล้นดูนี่ออกสิบ่ได้กัน
จะได้มากัน ช่วง
โอ้
สองปี
อันนี้หม้อนี่เอาไว้เฮ็ดหยังนี่
เอาไปรดน้ำ
หม้อนี่เอาไว้รดน้ำนึกว่ามีเทคนิคอิหยังอีก
ใส่ยาง
นี่ลิ้นจี่ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ที่สวนนะครับ
ลิ้นจี่ที่สวนอย่าไปที่หอนะครับ <laughs> ห้ามไปกินที่หอลิ้นจี่นะ
เดี๋ยวต้องมาตัด
บ่ต้องไปตกไก่แล้วปลามาตกปลาบึกนี่
เดี๋ยวผู้เรามาปล่อย
<laughs> ไปขออนุญาตเล่ากัน
จั่งซี้แหละมาเกลี่ยมาหยังซุมื้อดีดี
เออ
เลาบ่มาเดะ
ว่า
มื้อนั้นซิดได้แล้วใส่
เออ
ใส่กระป๋องย่างขึ้นไป
เออว่าจั่งใด
ย่างลงมาว่าสิมาเบิ่งปลา
<laughs>
เออถึงมื้อแล้วเจ้า
เออ ว่าสิละเอามีเบ็ดอยู่ได้หั่นน่ะเด้
เดี๋ยวเจ้าของ
บ่มันติดแล้วบ่ หาพาไปเบิ่งหมกฟัก หมกฟักยาว
ผอ.นนท์เหมือนแอร์แล้วมาขอเอาในมัน
อ่า
ก็เลยบอกว่าอันนี้น่ะฟักผม
เออ
พอให้ท่านแล้วจะกลายเป็นฟักยู
ไปฟักฟักอยู่ <laughs> ห่วยก็บ่กล้าขอเลย เอ้าอันนี้ได้ปลูกบ่
ปลูกปอเทืองนะ
ต้นหยังนี่ เอาปอเทืองบ่นี่
เออมันเหลือ
เออโอ้เบิ่งบ่ออกสมว่าเบิ่งบ่ออกเออนี่
นี่ได้ในมันน่ะ พวกพวกเขาเอาไปปลูกกัน
ปอเทืองครับ สำพอเบิ่งบ่ออกมันมีเหลือแต่หมาก
ตัด
เออ
เนี่ย เป็นเสียง
เออ
ถ้าอย่างนี้ปลูกได้
งั้นปะเออ
อืม
ฟังเสียงครับ ปลูกได้บ่ได้ ฟังเสียงเอา อืม
แก่แล้ว ปลูกได้
เออ นี่
นี่เป็นหมากอยู่ด้วยกว่า ข้างล่างสองหมาก
นะ ไหนอ๋อนะ
นี่ สังเกตเบิ่งถ้า ถ้าถ้าเฮาบ่เฮ็ดขึ้นมาจั่งซี้มันสิ
อืม มันสิน้อยหน่อยเห็นปะ
แม่นมันมันสิอั่นบ่ยาว
เออ
เนี่ย ถ้า
อันเฮ็ดข้าง
เฮาให้มันเฮ็ดค้างแล้วมันสิโยดลงแล้วมันสิยาว
เฮ็ดข้างมา
อันนี้
อันนี้เพิ่นว่าเอาไว้เฮ็ดพันธุ์
เอาไว้เฮ็ดแนว อันใดกินบ่ทันเฮาเฮ็ดแนว
เออ อันไหนไปเฮ็ดแนวอย่างเดียว
พอดีละเอาฝากไปให้แม่เสริมมัน
อันนี้หน่วย อันนี้บ่เฮ็ดแนว
อันนี้หน่วยน้อยมันนี่
อันนี้น้อยเห็นปะ
อันนี้ก็น้อยกว่า
อืม โอ้หน่วยเดียว
<laughs>
หน่วยเดียวก็ อิ่มแล้ว
ไปหาปลูกผัก
ครับ อันนี้ก็เป็นหลังบ้าน เพิ่นนะครับ ปลูกหลายอย่างครับ เดี๋ยวอะโวคาโดใหญ่เราค่อยมาเก็บใหม่ <laughs>
นั่งทำกับข้าว